จนได้
อ๋อเขาต้อง มีโอกาสหน่อยอะพี่มันเขาไม่ได้ว่าหมด Bloodline มันเป็นร้านพักพวกกันน้อง กูก็มาเป็น guest รับเชิญที่นี่ ด้วยสไตล์การทำงานของกูเองดีกว่านะก็เป็นคนที่เดินทางอยู่แล้วดีลกับ Bloodline นี่แหละว่าจะมาทำงานที่นี่นับเป็นปีดีกว่านะน่าจะเป็นปีที่3ละ1ปีน่าจะมี 3-4 ครั้งโต้งเนี่ยเจ้าของร้านเนี่ยเป็นรุ่นน้องตอนนั้นมางาน Tattoo Convention ก่อน แล้วก็ร้านเนี้ยกำลังจะเปิดพอดี เราก็เลยคุยกันไว้ว่าในอนาคตถ้าร้านเปิดเนี่ยพี่มาเป็น guest รับเชิญผมได้ไหม มาเป็น guest มานั่งทำงานด้วยกันได้ไหมเขาโปรโมทให้เราก่อนว่าเราจะมาวันไหนบ้าง แต่ว่าคนที่มาจองกูเนี่ยก็คือเขาก็จะรู้แล้วว่ากูทำงานประเภทไหน พอถ้าเขามีวันตรงกับที่กูจะมา เขาก็จะส่งคอนเซปต์เขามาก่อน ตัวโต้งเองอ่ะมัน เป็นเด็กเชียงใหม่อยู่แล้ว เป็นคนเชียงใหม่เป็นคนพื้นที่ ทำงานสักเนี่ยมาพักหนึ่งละ โอ้ก็หลายปี10กว่าปี มันก็เลยรู้จักคนเยอะคนในวงการสักช่างสักประเภทนู้นประเภทนี้ พอมันเปิดร้านน่ะมันก็เข้าทางอะนะว่า สามารถเลือกได้ว่าคนนี้ทำงานดีนะ ในประเภทนี้มันไม่ใช่เรื่องฝีมืออย่างเดียว บางทีมันเป็นเรื่องของ นิสัยปฏิสัมพันธ์กัน แล้วก็ณตอนเนี้ยร้านเนี้ยเปิดมา3ปี เป็นร้าน top ในเชียงใหม่1 ใน 3ที่แรกแน่นอน ช่างสักเองก็น่าจะรู้ดีว่าถ้าเราได้ไปทำงาน ใกล้กับคนที่ ในมาตรฐานที่ดี เราก็สามารถที่จะพัฒนาได้ เราก็สามารถที่จะไปเห็นอะไร ในจุดนั้นได้
สามารถจะก้าวข้ามขีดจำกัดเดิมๆของตัวเองได้
ใช่อันนี้ถูกต้องเลย ใช่มันอาจจะพัฒนาแหละ แต่อาจจะช้า แต่พอเราได้ออกไปดูคนอื่นบ้าง คนอื่นเขา ใช้เครื่องยังไง ใช้ไฟแบบไหน อุปกรณ์แบบไหนใช่ไหมเทคนิคใน การสักของเขาเป็นยังไง ปล่อยเข็มสั้นเข็มยาว ตะแคงไหมมันโอ้โหมันละเอียดอ่อน ถ้าเราได้เห็นแล้วมาปรับใช้มันอาจจะไปได้เร็วกว่านั้น ไปได้เร็วกว่าการที่สักอยู่ในเทคนิคของตัวเองเดิมๆ
ผมแอบขโมยถ่ายเฉยๆฮะ
สวัสดีค่ะชื่อจิวนะคะ เป็นมาฝึกหัดสักอยู่ที่ร้านนี้ อันดับแรกคือจริงๆอ่ะจิวเป็นลูกค้าประจำของร้านกาแฟก่อน
อืม
ใช่ค่ะ แต่ว่าหนูก็แบบพอรู้จักกับพี่โต้งพี่บอมนี้เขาพอประมาณอยู่แล้วตอนนั้นแต่ก็ยังไม่สนิทมากนะคะหนูจะเลิกงานประจำมาแล้วก็มานั่งกินกาแฟที่เนี่ยทุกวันเลยนะแล้วก็มีวันหนึ่งพี่เขาชวนมานั่งกินข้าวด้วยอะไรอย่างนี้ค่ะเราคุยกับพี่เขาแบบเฮ้ยเรามาเป็นแบบลูกกระจอกร้านนี้ดีไหมอะไรประมาณเนี้ยพูดแซวเล่นๆเงี้ยค่ะเขาก็ว่าเอ้าอยากเป็นหรือเปล่าล่ะก็ถามว่าเปล่าจริงๆอ่ะหนูชอบอยู่ละหนูสักตั้งแต่หนูเรียนละแต่ว่าหนูไม่มีโอกาสพอมาเจอพี่เขาบอกเอาจริงหรือเปล่าล่ะจึงว่าเออเอาจริงดิอะไรเงี้ยแล้วเขาว่าเอองั้นพรุ่งนี้มาเลยมาจริงนะอะไรเงี้ย
จะบอกก่อนว่าอะไรว่าไอ้คำว่าลูกกระจอกเนี่ย เราจะคุยกันเหมือน รุ่นพี่รุ่นน้องเหมือนเพื่อนกันนะแล้วไอ้คำว่าลูกกระจอกเนี้ย ซึ่งมันจะดูอบอุ่นด้วยซ้ำว่าเฮ้ยมึงชวนกูทั้งที่มันไม่ชวนใครนะ
ใช่ค่ะ
มีอีกหลายคนที่อยากจะมาเรียนอยากจะเสียเงินมาเรียนด้วยซ้ำ
คืออันดับแรกคือเข้ามาคือพี่ต้องจะสอนเรื่องตั้งแต่เรื่องความสะอาดตั้งแต่เดินเข้าร้านเลยค่ะเขาจะเน้นเรื่องความสะอาดเป็นหลักเลยเซตเตียงก่อนสอนแบบอุปกรณ์นี้ใช้งานนี้อย่างนี้เขาไล่ตั้งแต่พื้นฐานแรกๆเลยว่าก่อนจะเป็นช่างได้ต้องรู้เรื่องอะไรบ้างอะไรแบบนี้
เรียนรู้เรื่องอุปกรณ์
ใช่ค่ะ
นะความสะอาด สองอย่างนี้ก่อนแค่สองอย่างเนี้ยนะ สำหรับที่เนี่ยถือว่าหนักหน่วงนะ สำหรับกูพูดได้เลยว่ากล้าพูดได้เลยว่าละเอียดอ่อนกว่าที่อื่น จะต้องผ่านตรงนี้มาให้ได้ก่อน แล้วค่อยไป step อื่น
ใช่ค่ะ
มันจะต้องเรียนรู้ในเรื่องของความสะอาด อุปกรณ์ที่เราจะทำงานเนี่ยเราจะต้องเซตให้เป็นเพราะฉะนั้น จะต้องคอยเซตและดูแลให้คนอื่นก่อน จนแม่น นะ
ตีเป็นอาทิตย์หนึ่งเลยได้ค่ะให้มาดูให้มาฝึกแรปเตียงเซตอุปกรณ์ให้เขาเนี่ยให้จนเป๊ะประมาณอาทิตย์หนึ่งค่ะ ก็พอเขาเห็นว่าเราเซตเตียงโอเคแล้วอะไรเงี้ยเขาก็ให้หนูไปซื้อหนังเทียม ใช่แล้วก็ให้หนูไปหาเครื่องแบบเครื่องฝึกสักมาอะไรเงี้ยนั่นแหละแล้วก็ อีกวันหนึ่งก็คือลงหนังเทียมเลย ลองดูแบบการใช้มืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าหนูไม่มีพื้นฐานของการวาดรูปเลยนะหนูไม่มีเลย
ฝึกไปถึงขั้นไหนนะครับ
เริ่มฝึกกับหนังคนแล้วค่ะแบบฝึกกับเพื่อนอะไรเงี้ยพามาฝึกที่ร้านเนี่ยค่ะเพื่อนเลือกแบบมาแล้วเขาจะไม่แนะนำให้เราแบบก๊อปปี้งานของอื่นมาสักเขาจะให้เราแบบมานั่งแก้นิดหน่อยแบบวาดขึ้นมาใหม่นิดหน่อยอะไรเงี้ยเขาจะไม่ให้เราสักแบบงานก๊อปปี้ของคนอื่นใช่ค่ะ
คือเหมือนขั้นตอนทำงานจริงๆของ มืออาชีพแล้วของมืออาชีพก็คือเราไม่อยากให้เขาไปเอางานนั้นมายกงานนั้นมา
ของช่าง
100% แล้วก็มาถ่ายเอกสารแล้วก็มาแปะบนตัวลูกค้าใช่ปะ มันไม่เกิดการพัฒนาไม่ได้เกิดการเรียนรู้เพราะฉะนั้นอ่ะมาตรฐานของที่นี่คือ คุณต้องสร้างผลงานด้วย
กำลังเริ่มมาสวยเลยใช่ไหมพี่น็อต มาเชียงใหม่ไม่เคยว่างเลย
ว่างแล้วพี่ตอนนี้ว่างแล้วฮะ
หัวบันไดก็ไม่ใช่นะ ไม่เคยแห้งเลยอ่ะ
อืม
โอ้ ที่ไหน ที่น่ะ มันแยกความบด import account เอาของโค้ดส่งมาให้ เข้าใจละแต่นี่มันมีลาย เข้าส่งได้เอาลองชีวิตเปลี่ยนเนาะเข้าโค้ดที่เปลี่ยนประมาณนี้แล้วมันต้องเปลี่ยนชื่อเลย
ดีนะไอ้อัพอ่ะ ดีนะไอ้อัพอ่ะไอ้อัพอัพกำ40เหรียญแล้วนะ ซื้อมาเลยหวยเบิร์
ได้เหรอ แต่อาจจะตั้งไว้เลย
แป้งร้อนเย็น
ลงมาลงมา มือเลย คนซื้อแสนเลย คนใครซื้อ